สวัสดีครับ มาพบกับ Nissan Juke นะฮะ หนึ่งจุดหก V นะเกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะฮะลูกค้าเครดิตดีก็จะได้เต็มนะฟรีเงินดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะ เจ็ด ปี ตัวรถเป็นสีขาวนะบอดี้บางเดิมครับ ไม่มีชนครับ พร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องเกียร์ก็ปกตินะ เราเช็คทุกระบบเรียบร้อย ห้องเครื่องเดิมฮะน็อตไม่มีขยับนะครับ ภายในสวยๆครับ เบาะหนังนะฮะ เบาะหนังสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันวิทยุเปลี่ยนเป็นจอ Android นะ แอร์เป็นระบบ ดิจิตอล แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ เบาะสภาพสวยครับ พร้อมใช้งานครับ ปุ่ม push start ครับตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อป กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ภายในก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานเลย คอนโซลสวยๆนะ ไม่มีแตกไม่มีหัก เกียร์เป็นระบบออโต้ แอร์เป็นระบบ ดิจิตอลอัตโนมัติ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ